ตอนที่ สิบเอ็ด หมาป่าผู้น่าสงสาร ณ ร้านตัดแว่นคมชัด ของเจ้าหมาป่าฟันคม หมาป่านั่งเหงาอยู่ในร้านเพียงตัวเดียว วันนี้ไม่มีสัตว์ตัวไหนมาตัดแว่น หรือมาขอซื้อจอสี่เหลี่ยม ไม่มีสัตว์ตัวไหนมาขอน้ำอัดลมและขนมกรุบกรอบเลย หมาป่าอยากจะร้องไห้ แต่คิดได้ว่าการร้องไห้คือความอ่อนแอ เสียงของอีกายังคงดังในความทรงจำว่า อย่าร้องไห้ อย่าแบ่งปัน จงทำให้สัตว์ทุกตัวในป่าแห่งนี้กลัวเจ้า ในห้องลับ จอสี่เหลี่ยมถูกเปิดขึ้นมา รายการที่หมาป่าชอบดูก็คือ โลกนี้ไม่มีเพื่อน รายการกำลังสอนวิธีประดิษฐ์ฟองสบู่ม้วนชิด ที่พอฟองแตกปุ๊บ ตัวม้วนชิดนับสิบตัว จะไปเกาะตามแขนขาร่างกาย เผลอๆหนวดด้วย มีเด็กๆสัตว์นานาชนิด วิ่งหนี กรีดร้อง จนยอมทำตามคำสั่ง เจ้าหมาป่ากำลังนั่งผสมฟองสบู่นี้ พอประดิษฐ์เสร็จเรียบร้อย หมาป่าต้องออกตามหาตัวม้วนชิด และบีบบังคับให้พวกมันทั้งหลายขดตัวเข้ามาอยู่ในฟองสบู่ ปุ๋งปุ๋งปุ๋ง ฟองสบู่แตกปุ๊บ เจ้าตัวม้วนชิด ขาเยอะแยะไปหมดก็หล่นลงมาทันที โอ้โห มันจะต้องทำให้สัตว์ทุกตัวเกรงกลัว และยอมมาเป็นเพื่อน และเห็นดีเห็นงามกับหมาป่าได้อย่างแน่นอน ตัวม้วนชิดสิบตัวน้อยๆ เมื่อหลุดออกมาจากฟองสบู่ได้ มันรีบไปส่งข่าวให้ครูนกฮูกรู้ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น ครูนกฮูกขอความช่วยเหลือจากสี่สหาย เมื่อสี่สหายทราบข่าว จึงเรียกสัตว์ทุกตัวในป่ามาประชุมกันที่โรงเรียนป่า ครูนกฮูกเล่าเรื่องราวชีวิตของหมาป่าในวัยเด็ก ให้สัตว์ทุกตัวฟัง มีบางตัวที่รู้สึกว่า ควรจะไล่หมาป่าให้ออกไปจากป่าแห่งนี้ แต่เสียงส่วนใหญ่บอกว่า ควรช่วยกันทำให้หมาป่ากลับตัวกลับใจ เอ แต่จะด้วยวิธีไหนนะ หนูสดใสเสนอตัว เดี๋ยวฉันจะรับอาสาเดินทางไปเผชิญหน้ากับหมาป่าฟันคมด้วยตัวเองนะ นี่นี่นี่งั้นฉันรับอาสาไปป้องกันฟองสบู่ม้วนชิดอะไรนั่นให้หนูสดใสเองเนาะ อ่ะส่วนกระผมนะครับจะบินสำรวจและประเมินสถานการณ์ก่อน แล้วอืมพอทุกอย่าง อะไรเสร็จเรียบร้อยจึงค่อยดำเนินการนะครับ ควรส่งลิงไปรับหน้าก่อนนะขอรับ เพราะลิงเนี่ยเคยเป็นลูกน้องของหมาป่ามาก่อน ทุกตัวฟังหนักแน่น ลิงเสนอว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเออเราเราจะเข้าไปเองนะ และทำทีว่ายังคงเป็นลูกน้องของหมาป่า และจะบอกว่าตอนนี้พวกสัตว์ทุกตัวกำลังมีปัญหาเรื่องสายตากันอย่างมาก ให้หมาป่าเดินกลับมาเปิดร้านแว่นคมชัดเถอะ จะได้ขายแว่นได้อีกเยอะๆ
หมีหนักแน่นเห็นด้วยกับวิธีการนี้ เออ ถ้าหมาป่ากลับไปร้านแว่นแล้ว คุณหนูสดใสจะตามไป และทำทีว่าเป็นลูกค้า หลังจากนั้นให้ชวนหมาป่าออกมาขายแว่นตาให้สัตว์ที่โรงเรียนป่าให้จงได้นะขอรับ แล้วให้คุณโฉบเฉี่ยวเนี่ยบินเข้าไปถอดปลั๊กจอสี่เหลี่ยมที่อยู่ในห้องลับเลยนะขอรับ หลังจากพูดคุยกันเสร็จ สัตว์ทุกตัวจึงแยกย้ายกันไปตามแผนการ ลิงห้อยโหนออกไปแล้ว โฉบเฉี่ยวจึงตามไป เมื่อสถานการณ์เป็นไปตามแผนที่วางไว้ โฉบเฉี่ยวบินมาส่งข่าว แล้วหนูสดใสจึงออกเดินทางไปหาหมาป่า หนูสดใส ทำทีเป็นลูกค้าบ่นว่า
อยากตัดแว่นจ้ะ ทำไมมองหน้าจอไม่ค่อยชัดก็ไม่รู้ ขอแบบชัดๆเลยได้ไหมฟันคม
เจ้าหมาป่าหลงเชื่อ และเดินเข้าห้องลับไปหยิบแว่นตาที่ทรงพลังในการมองจอ หนูสดใสทำทีชื่นชมหมาป่าและขอบคุณอย่างจริงใจ แถมยังบอกอีกว่า
ตอนนี้ สัตว์ทุกตัวมีปัญหาเรื่องการมองเห็นไม่ชัดเหมือนเดิม จะออกมาตัดแว่นที่ร้านก็ไม่ได้ อืม ฟันคม เอาแว่นตาและอุปกรณ์ทั้งหลายไปกับฉันได้ไหมล่ะ
หมาป่า จึงอาสาเอาแว่นตาและอุปกรณ์ทั้งหลายไปกับคุณหนูสดใส แต่ว่ามันไม่ลืมที่จะล็อกประตูห้องลับไว้อย่างดี หมาป่า ลิง และหนูสดใส เดินทางไปโรงเรียนป่า โฉบเฉี่ยวบินมาที่ร้านคมชัด เขางงก็ตามมาด้วย โฉบเฉี่ยวใช้จะงอยปากงัดกุญแจห้องลับ แต่ทำยังไงก็ไม่สามารถเปิดได้ เขางงบอกทุกคนว่า <laughs> ทุกคนถอยไป แล้วมันก็ใช้สัญชาตญาณกระทิงเก่า พุ่งชนประตูเสียงดังโครม เมื่อเข้าไปในห้องลับ ทั้งหมดต้องตกใจ เพราะมีแต่จอสี่เหลี่ยมเต็มไปหมด ในห้องมีเงาดำของอีกา ที่ไม่สามารถบอกได้ว่า นี่อีกาเป็นๆหรือวิญญาณ แต่สองสหายผู้กล้าหาญก็ไม่ได้เกรงกลัวแต่อย่างใด โฉบเฉี่ยวสายตาดีเยี่ยม มองเห็นปลั๊กไฟที่รวมจอสี่เหลี่ยมเข้าด้วยกัน เขางงใช้เขาสง่างามขวิดสายไฟทั้งหมด ในขณะที่โฉบเฉี่ยวกำลังจะเอ่ยปากห้าม <gasps> แต่อนิจจาสายไปแล้ว เขางงล้มตึงหงายท้อง สลบเหมือด แย่แย่แล้ว แย่แล้ว เขางง อีกาในเงา หัวเราะเยาะเย้ย <laughs> จนโฉบเฉี่ยวแทบจะทนไม่ไหว จะทำยังไงดี โฉบเฉี่ยวคิดและคิดอย่างหนัก <gasps> ในมุมห้อง เหล่ากิ้งกือม้วนชิดตัวน้อย นอนขดเป็นลูกกลมๆ มันกลมน่ารักและเล็กมากจนอีกามองไม่เห็น พวกมันมีสักสิบตัวได้ แต่โฉบเฉี่ยวเห็น ดังนั้นมันจึงรีบจิก พวกมันไปวางไว้ที่ปลั๊กไฟทันที รอสักสองสามนาที เหล่าม้วนชิดน้อยจึงยืดตัวออกมา แล้วใช้แรงจากขาที่มีมากมาย ช่วยกันดึงสายไฟออกจนหมดเกลี้ยง เงาดำของอีกาหายวับไป พร้อมกับหน้าจอสี่เหลี่ยมที่ดับสนิท ทางด้านของหนูสดใส เมื่อพาหมาป่าไปถึงโรงเรียนป่าได้แล้ว เจ้าหมาป่าก็เกิดเอะใจขึ้น
เฮ้ย นี่จะต้องเป็นแผนการของเจ้าพวกตัวดีสีสหายแน่แน่ๆไม่ได้การละ
หมาป่าเป่าฟองสบู่ม้วนชิด เมื่อฟองสบู่ลอยสูงขึ้นสูงขึ้นจนแตกโป๊ะโป๊ะปุ๋งปุ๋ง กิ้งกือม้วนชิดทั้งหลาย ก็หล่นไปเกาะบนหัวแมวน้อย หูกระต่ายและงวงของครูช้าง สัตว์ทุกตัวตกใจแล้วแตกตื่น
อ้ายนี่อะไรกันเนี่ยว้ายตายแล้วตายแล้วตายแล้วตัวอะไร
สัตว์ทุกตัววิ่งหนีจากโรงเรียนป่าไปยังบ้านคุณตาคุณยายเพื่อขอหลบภัย หมาป่าเล็งที่เป่าฟองสบู่มาที่หนูสดใส
นี่ ถ้าการทำร้ายคนอื่นทำให้ฟันคมหายเหงา และมีความสุขได้จริงๆ ฟันคมก็เป่าฟองสบู่ออกมาเยอะๆเถอะ แต่ถ้าอยากมีความสุข ฟันคมมอบความทุกข์ให้ผู้อื่น ฟันคมคิดสิ คิด จะได้อะไรตอบแทนกลับมาหรอจ๊ะ
เจ้าหมาป่าฟันคม เป่าฟองสบู่ลูกที่ใหญ่ขึ้นและใหญ่ขึ้นอีก ลอยไปที่หนูสดใส เมื่อฟองสบู่ลูกโตแตกเสียงดังสนั่น บรุม ตัวม้วนชิดนับสิบตัวพุ่งออกมา กระทิงเขางงวิ่งมาจากไหนมองเห็นไม่ทัน มันโดนตัวม้วนชิดเกาะเขาเกาะหางและปลายจมูกไปเต็มๆ แต่เมื่อมันรู้มาก่อนแล้วว่า กิ้งกือม้วนชิดเหล่านี้คือกิ้งกือผู้ย่อยสลายพืชในป่า มันจึงไม่กลัว หมาป่าเห็นว่าฟองสบู่ยักษ์ใช้ไม่ได้ผล มันจึงรู้สึกโกรธมากยิ่งขึ้น มันวิ่งพุ่งไปหาหนูสดใส
เจ้าหนูสดใส ฉันจะงับแกเดี๋ยวนี้แหละ
ฟันคม กำลังจะงับ หนวดหนูสดใส แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น มันอบอุ่นและปลอดภัย หมาป่ารู้สึกว่าเหมือนกลับไปเป็นฟันคมตัวน้อยๆ
ฟันคมเอ้ยฟันคม มาหาตากับยายเถอะนะลูกนะ ฮ่อเหนื่อยนะลูกเวลาโกรธเนี่ย ไม่มีเพื่อน แต่มีตากับยายนะลูกนะ
ไม่เคยมีใครเรียกมันแบบนี้มาก่อน ฟันคมสงบลง ร้องไห้เหมือนเด็กน้อย สัตว์ทุกตัวถอนหายใจโล่งอก บางตัวน้ำตาคลอร้องไห้ไปกับหมาป่าฟันคมด้วย หนูสดใส รีบวิ่งไปกอดคอหมาป่า หนักแน่นเห็นแบบนั้นจึงเข้าไปใกล้จับไหล่หมาป่าเอาไว้ สัตว์ในป่าเข้ามารุมล้อมเจ้าฟันคม จากนั้นก็สลับกันกอด สลับกันปลอบใจ ฟันคมผู้น่าสงสาร เมื่อทุกอย่างจบลงด้วยดี หมาป่าได้รับการดูแลจากคุณตาคุณยายเม่น เพื่อนๆสัตว์ทุกตัวสงสารและเห็นใจหมาป่าฟันคมมาก จึงชวนกันจัดงานเลี้ยงรับขวัญฟันคม วันนี้เจ้าฟันคม มีความสุข สัตว์ทุกตัว ก็มีความสุขอิ่มเอมไปด้วย
คุณตาของฉันโบกมือทักทาย จูงมือของฉัน